เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
ธัมมาอกุศลธรรมาอัมกตาธัมมาสุขายเวทนา
ธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินุปสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมาอวิตากวิจารมาตาธรรมาอวิตากาวิจาราธรรมาปีติสหคตาตาภาธรรมาภาวนายปหาตาภาธรรมาเนวทัสเนนะนภาวนายปหาตาภาธรรมาทัสเนนะปหาตาปเหตุกาธรรมาภาวนา
คามิโนนาปัจจยคา
มิโนธรรมาเสขาธรรมาเสขาปริตารัมมนาธรรมามหคตารัมมนาธรรมาอัปมาณรัมมนาธรรมาเอนาธรรมามัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมาไข
ตุกาธรรมา
วิปัสสิโนธรรมาอุปันนาธรรมาอนุปันนาธรรมาอุปาทิโนธรรมาอติ
อนาคตา
ธรรมาปัจจุปันนาธรรมาอติตารัมธรรมาอาจาตาธรรมาปหิตาธรรมาอาจาตปหิตาธรรมาอาจา
ธรรมาอนิทัสสนสัมปติคาน
ธรรมา
อนิทัสสนาปฏิคัง ธรรมาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจ
จโยอธิปติปัจ
จโย
อนันตร
ปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชันจโยอัญญมัญญปัจจโยเน
สยปัจ
จโยอุปเนสยปัจจโยปุเร
อาหาร
ปัจจโยอินทรียปัจจ โย ฌานปัจ ลาภปัจจโยสัมปโยตปัจจโย วิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโค อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติ เตสังอุปสโมสุโค
ในวันนี้ในโอกาสนี้ ทางคณะ พี่น้อง จะได้น้อมถวายซึ่งปัจจัย พี่น้องอนุโมทนาร่วมซึ่ง ได้มา ฝังไว้ที่ สถานที่แห่งนี้ ที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบล โดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ได้มอบที่10 ไร่ตรงนี้ให้เป็นที่พักสงฆ์ และเป็นสำนักสงฆ์ เป็นวัดในอนาคตต่อไปนะครับ ครับหลังจากที่คณะเจ้าหน้าที่ ได้น้อมถวายจตุปัจจัยเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ให้ทางพี่น้องได้เตรียมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล และรับพร กาบังสกุล ตลอดถึง ญาติญาติพี่น้องชาวบ้านหินลาดบ้านใกล้เคียง ได้น้อมถวายซึ่งจตุปัจจัยพระคุณเจ้า ซึ่งได้กราบอาราธนามาในครั้งนี้เรียบร้อย ซึ่งกำหนดการต่อไป ทางคณะ พี่น้อง คณะกรรมการของวัดบ้านหินลาดคีรีศรีบรรพต นะครับได้เรียนเชิญ พี่น้องท่านผู้มีเกียรติจากใกล้จากไกลโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คณะจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไทรตำบลใกล้เคียง ได้มาเป็นเกียรติในครั้งนี้ ในโอกาสนี้นะครับและได้กราบอาราธนาพรชัยศรีสุริยันโยธิน อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ซึ่ง เมรุลอยหลังนี้ ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่า ช่าง ทำ8 วัน ทำ8 วัน แต่ไม่รู้ว่าใครหรอก ใครจะเป็นรายที่สองไม่มีใครสามารถรับทราบได้เพราะรู้แต่วันเกิด ผู้พูดนี่ก็รู้แต่วันเกิดเหมือนกัน เกิดวันที่เท่านั้นวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ เดือนนั้นพศนั้นแต่วันตาย ข้าพเจ้าไม่รู้ พี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้ว่าจะไปวันผู้
ทำงาน
ทำงาน
ซึ่ง
ซึ่ง
ลำดับต่อไปจะได้ดำเนินพิธีการต่อโดยการทอดผ้าบังสุกุล
ลำดับต่อไปจะได้ดำเนินพิธีการต่อโดยการทอดผ้าบังสุกุล
ทอดผ้าไตรบังสุกุล
ทอดผ้าไตรบังสุกุล
นะครับ
นะครับ
โดย
โดย
ท่านพรชัยศรีสุริยันโยธินซึ่งท่านได้ให้เกียรติมาในวันนี้ได้มาเป็นประธานในการทอดผ้าไตรบังสุกุล
ท่านพรชัยศรีสุริยันโยธินซึ่งท่านได้เกียรติมาในวันนี้ได้มาเป็นประธานในการทอดผ้าไตรบังสุกุลเป็นประธานในงาน
เป็นประธานในงาน บำเพ็ญกุศล
บำเพ็ญกุศลล้างป่าช้าและฌาปนนี้นะครับ
ล้างป่าช้า และฌาปนกินะครับ
หลวงพ่อ สมพล โชติปัญโญ หรือหลวงพ่อตุ๊ นะครับ วันนี้ ได้เรียนเชิญ นะครับพิธีกร ในเขตของตำบลหนองไทร ซึ่งนำโดยท่านนายกวันนี้ ไปวางผ้าบนหีบเลย นะบนหีบเลย ไม่ต้องวางที่พานวางบนหีบนะ ส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะให้ น้องธวัชชัยนี่ได้
ไปนู่นเลยไปวัดชัยเลย
นี่เสือนะครับเป็นเยี่ยง
<laughs> การช่วยกันขวนขวายจัดงานศพ จะได้พบอานิสงส์มหาศาล ทั้งคนตายสัตว์ตายได้เหมือนกัน จงช่วยกันทำเถิดจะเกิดบุญ กราบนมัสการ พระเดชพระคุณท่านพระครูปริยัติภัทรคุณรองเจ้าคณะอำเภอนางรองประธานฝ่ายสงฆ์ พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง กราบเรียนท่านพรชัยศรีชยโยธินอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์ ประธานฝ่ายฆราวาส ท่านนายกเรียนจันทร์กลางเดือนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไทร คณะศรัทธาชาวบ้านหินลาด และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน กระผม นายธวัชชัย หินปูน รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไทร ทำหน้าที่ เป็นพิธีกร ดำเนินการ ในพิธีฌาปนกิจศพ ผู้ไร้ญาติในครั้งนี้ พร้อมด้วย พิธีกรผู้ช่วย
พร้อมด้วยพิธีกรผู้ช่วยดังนี้นายอุทิศวรรณศรีรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไทร นายลำพองกองศักดิ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไทรหมู่ที่ 5 นายสมบัติศรีนาแค สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไทรหมู่ที่ 5 นายสมส่วนปราบภัย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไทร หมู่ที่ 13 นายภูลอยู่แท้กูลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไทรหมู่ที่ 14 นายสุวาทยวนกูลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไทรหมู่ที่ 1 นางวิลาวัลย์โคตรมรคาประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไทร นางบุภาวุฒิวงศ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไทรหมู่ที่ 4 นางสาวสายพินศรีสุวรรณสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไทรหมู่ที่ 11 ในนามองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไทร ได้รับเกียรติจากคณะศรัทธาโดยมี ชาวบ้านหินลาดเป็นผู้นำในการ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ซึ่งวันนี้ชาวบ้านหินลาดได้เล็งเห็นความสำคัญ ที่เรียกว่าคลองหินลาด เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2490 ตาเขียวยายแก้ว อาศัยอยู่ โดย ส่วนมากแล้วจะมาจากทางบ้านเข้าตำบลสะเดา
มีการ เลือกตั้ง ตั้งเป็นหมู่บ้านเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาปกครองดูแล ลูกบ้านเป็นครั้งแรก 524 ได้มีการแบ่งเขตการปกครองแยกตำบล บ้านใหม่ ไปเป็นตำบลใหม่ บ้านหินลาดจึงได้แยกจากตำบลสะเดาขึ้นมาเป็นตำบลหนองไทร เป็นหมู่ที่ 6 ในปีนั้นเมื่อนายชุนชื่นฤทัย เกษียณอายุราชการเกษียณอายุจึงได้เลือกตั้งผู้ใหญ่คน
อำเภอเฉลิมพระเกียรติทิศตะวันออกจรด เขาอังคารทิศตะวันตก จดหมู่บ้านหมู่ที่ 7 บ้านคลองไผ่ตำบลหนองไทรอำเภอนางรอง มีจำนวนครัวเรือน 87 ครัวเรือน มีอยู่จริงที่อยู่จริงประชากรทั้งหมด 439 คนเป็นชาย 226 เป็นหญิง 213 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเลี้ยงสัตว์ รายได้ส่วนใหญ่มาจากการขายพืชผลทางการเกษตรเช่นข้าวเป็นต้น การเลี้ยงสัตว์ และก็มีการทำการเกษตรผสมผสาน บ้างจากการหาของป่า